โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์เถื่อนจัด Z นะครับทุกคน ก็ผมมาเซิร์ฟนี้รู้สึกว่าเป็นวันที่สามติดแล้วนะครับทุกคนบอกเลยว่าวันนี้นะครับผมจะมาเล่นโปรโมชั่นใหม่ให้ดูทุกคนอย่างจากเมื่อวานเนี่ยคือแบบว่าเราเอา สองพัน ใหม่ไปเกณฑ์คนมาแล้ว วันนี้ผมไม่เชิงเกรียนครับผมจะมาเปิดกล่องให้ดูนะครับว่ากล่องเนี่ยโอกาส drop ของเป็นยังไงบ้างทุกคนซึ่งโปรโมชั่นใหม่ผมเปิดให้ทุกคนว่าของใหม่ตอนนี้มีอะไรบ้างทุกคนนะฮะบอกเลยว่าของใหม่เพิ่งมาวันนี้วันแรกทุกคนแบบว่าใหม่ล่าสุดเลยทุกคนดูครับผมนี่ฮะดู นี่ครับทุกคนของใหม่ก็รูปร่างหน้าตาเซ็ตก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนตัวละครก็ตามนี้เลยนะฮะที่ผมใช้อยู่คือสามร้อยไททันเกาะนะฮะทุกคนก็ตามนี้ พร้อมกับเขาเรียกว่าไงอะนี่ฮะของในกล่องที่ผมจะมาสุ่มวันนี้นะครับซึ่งผมมีประมาณหนึ่งร้อยกล่องทุกคนนี่หนึ่งร้อยกล่องก็คือหนึ่งร้อยกล่องเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าเติมประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งวันนี้แหละฮะผมจะเติมให้ดูแบบว่าลองแบบว่าถ้าเติม หนึ่งพัน บาทเนี่ยเปิดเนี่ยจะได้เซต เอส เอส แรกี่เซตนะครับทุกคนบอกเลยว่าเรามาดูแล้วผมมาล่าเซตแดงกันดีกว่านะฮะทุกคนก็เดี๋ยวนะไปนึง ก็เนี่ยของมันก็มีประมาณนี้ทุกคนมีเป็นเซตอ่าโหดสุดนี่คืออะไรอ่ะ อินุยาชะเหรอผมว่าอินุยาชะน่าจะโหดสุดนะผมหรือว่าไททันวะเออ น่าจะอินุยาชะทุกคนลองมาก็ไททันผมว่านะครับสีตามระดับความโหด น่าใช่ทุกคนน่าใช่ผมว่านะครับโอเค ก็ตามนี้ทุกคนนะครับมาเดี๋ยวผมทำการเปิดเลยละกันนะครับแล้วก็นี่คือของใหม่ที่ผมเล่นเมื่อวานน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็อะไรเกยอันนี้ก็ของสุ่มเว็บอันใหม่นะครับทุกคนตามนี้นะฮะก็บอกเลยว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาในลิงก์กลุ่มใต้คลิปเลยทุกคนบอกเลยว่าแจกหนักจัดเต็มครับผมไม่ต้องเติมก็อยู่ได้นะครับทุกคนเซิร์ฟนี้โอเคเราไปหาทำการเปิดกล่องเลยละกันทุกคนก็เดี๋ยวผมบอกเลยว่าร้อยกล่องเนี่ย ผมไม่หวังเท่าไหร่ผมต้องดูก่อนว่าผมไม่เคยเปิดกล่องเซิร์ฟนี่ไงเลยไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้ประมาณอ่า <coughs> กี่กล่องถึงจะคุ้มนะครับมาทุกคนลงมาเสิร์ฟเลยละกันนะครับเปิดกล่อง ลงมาหนึ่งนี่ไม่ได้ลงมาบวกนะลงมาเปิดกล่องก็เดี๋ยวนะผมเปิดกล่องเสร็จเอาของมาแจกสักหน่อยละกันนะดูของก่อน รู้สึกว่าที่ผมพอแจกได้คงจะเป็นแค่ประมาณห้าสิบร้อยห้าสิบทุกคนเพราะว่าถ้าเยอะกว่านี้มันจะแบบว่า หลายตังค์ทุกคนมันจะมันจะแพงเกินไปนะเพราะของอันนี้เป็นของใหม่ทุกคนบอกเลยว่าของใหม่เนี่ยมีราคานะครับมันไม่ไม่ใช่มีแจกนะเออมันไม่ใช่มีแจกที่แจกก็คือผมแจกนะครับทุกคนตามนี้นะครับ มาตอนนี้ ร้อยกล่องไม่มีคนตามเรามาวะ ใครวะใครวะ ไม่คุยไม่คุยไม่คุยฮะยิงไม่ให้ไม่ใช่ยิงคุยเดี๋ยวกูมันรู้นะฮะทุกคน อย่าไปอย่างนี้เลยมาเปิดกล่องดีกว่าทุกคนฮะร้อยกล่องเรานะครับมา จังหวะนี้ครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนกระเป๋าสักครู่หนึ่งแล้วกันกระเป๋า กระเป๋ามีขายทุกคนมานี่ฮะโชว์กล่องโชว์กล่อง ไงล่ะแต่ทัดกล่องโหตัวเราดิ บอกเลยเปิดกล่องนี่โคตรโคตรโก้นะบอกเลยว่าโคตรโก้ทุกคนนี่ฮะเปิดกล่อง <coughs> มาทุกคนเริ่มเลยแล้วกันนะครับดูครับอยู่ไหนเอาเหรอไม่เห็นเหรออ๋อดีโอเคไม่เห็นเราแล้วก็ดี <laughs> ไม่เห็นแล้วก็ดีนะผมเราเปิดกล่องก่อนนะโอเคเราเปิดแบบหายตัวไปแล้วกันนะครับจังหวะนี้ อย่าบังเลยอย่าบังกล้องดิ เดี๋ยวผมทำการเปิดสักประมาณเนี่ยอ่าเดี๋ยวเปิดจนถึงตรงนี้ทุกคน นี่ครับไปเอามันมันมันไม่ได้ดีกว่ามันต้องกดเปิดอย่างนี้เออ กดเปิดคลิกขวาไม่ได้ต้องกดเปิดทีละอัน ยากเลยทีนี้นะครับ ผมได้เปิดไปรัวๆเลยแล้วกันนะครับไม่ได้นับด้วยว่าเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเอาสักยี่สิบกล่องแล้วกันยี่สิบกล่องยี่สิบกล่องทุกคนยี่สิบกล่องนะฮะทีละยี่สิบกล่องนะครับ มาดูครับผมว่ายี่สิบกล่องแรกเราจะได้อะไรทุกคน โอเคครบแล้วนะฮะเรามาเทียบดีกว่าทุกคนว่ายี่สิบกล่องแรกเราได้อะไรมาบ้างทุกคนยี่สิบกล่องแรกก็ จะได้มาเป็นนี่ป้า diamond ป่ะทุกคนสีม่วงเหรอใช่ป่ะเดี๋ยวขอขอดูเทียบความ rare ดิความ rare ทำไม diamond นี่มันเซ็นเซอร์จัง เดี๋ยวผมลองเทียบกันว่า diamond กับไททันเนี่ยอันไหนโหดกว่ากันทุกคนอ่ะไททันนี่ ตอนนี้คือไททันนี่ถึงประมาณ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งห้า นะหัวไททันเรามาดูหัว diamond สิ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งห้า เท่ากันแล้วสรุปคืออะไรมันโหดกว่ากันวะทุกคนเอองงว่ะทุกคน ปืนไททันเป็น S rare แต่ไอนี่เป็น A ไอนี่เป็นแค่ A แต่มันถึกเท่ากันผมว่าไอ้งงว่ะมันเขียนว่า diamond
ฮัลโหลพี่พี่อยู่ไหนอะ
เราเราใส่หัวนี้นะหัวนี้นะวันนี้หัวนี้ เก้าเก้าจุดหนึ่งห้าเท่ากันมันต้องดูที่ความแรงปืนแล้วผมว่านะครับอ่ะดูอย่างปืนนี้นะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล <laughs> ปืนนี้ขอปิดเสียงก่อน
อยู่ลืมไหนเนี่ย
อยู่ที่ไหนเนี่ย อันนี้แรง สามพันเจ็ดร้อย นะครับผมส่วนเรามาดูปืนอันนี้เรียกกันลูกซอง ไอ บี เอ้ยลูกซอง ไม่ดิผมไม่ได้เกรดอื่นเลยว่ะ ยังไม่ได้เกรดอื่นเลยได้แต่เกรดอินด้วยชะเออเนี่ยของแรงทุกคน โหเก้าร้อยครับเก้าแปดเท่าไหร่เก้าถึงเก้าสองครับ เก้าแปดสิบสองอันนี้คือ damage เจ็ดพันสองร้อยนะคือสีแดงนี่จะโหดสุดแล้วผมว่าสีแดงนะทุกคนนะไอ้สีแดงนี่คือแบบว่า โหดพอๆ S บวกเลยปะ ไม่รู้ว่าทุกคนต้องลองครับทุกคนมาโอเคเก็บก่อนนะฮะที่รู้คือตอนนี้ที่โหดสุดเราคือเป็นลูกซองแดงทุกคนก็ได้มาสองกระบอกเลยนะทำมาเล่นไป ไปครับทุกคนไปกันต่อ เราจะเปิดอีกทีละยี่สิบกล่องทุกคนนะครับมาดูครับว่าความเกลือความดวงผมเนี่ยจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เฮ้ยทุกคนผมเปิดเกินว่ะเออ ใช่ปะยังไม่เกินนี่ว่ะนะครับโอเค ยังไม่เกินยังไม่เกินยังไม่เกิน มาครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวผมดูของก่อนนะครับตอนนี้ก็คือแบบว่าเราได้อะไรมาเนี่ยหัว หัวนี่มันถึกทำไมหัวนี่มันถึกเก้าเก้าแปดจุดเก้าเก้าอ๋อนี่สิบเก้าแปดลองนี่ให้ทุกคนนี่ฮะหัวไททันก็อันเดิมนะครับเก้าเก้า เอ้ยเก้าแปดจุดเก้าเก้าทำไมมันมันบักไปเรื่อยวะ เก้าแปดจุดเก้าเก้าเออผมว่ามันมัน ใส่แล้วมันบักนี่หว่าทุกคนหมวกอะนะครับเราต้องดูยังไงถึงจะรู้ว่าเออมันดูไม่ได้อะทุกคนนะครับมันบักว่ะนะครับ เนี่ยมันบักทุกคนคือที่ผมโชว์ซ้ายมือล่างนี่คือดูไม่ได้เลยจริงเพราะว่ามันบักนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรถึกกว่ากันสรุป ต้องดูที่ damage ปืนอย่างเดียวทุกคนแต่สรุปคือตอนนี้คือลูกซองแรงสุด ลองเนี้ย อันนี้ก็แรงหกร้อยห้าสิบก็คือแรงกว่าอันนี้นะครับ ไปต่อครับไปต่อแล้วจะมึนๆว่ะคือไอ้ซ้ายมือล่างนี่ดูไม่ได้อะเพราะว่าถ้าเราใส่เซตแรกไปเนี่ยปุ๊บแบบว่า มันจะบักให้เราเองเห็นไหมเพราะเราถอดปุ๊บทุกคนถอดปุ๊บอ่ะถอดใส่ดูเอา นะฮะ มาไปต่อ เห็นไหม เก้าแปดจุดเก้าเก้า อ้าวผมถอดแล้วมันไม่ลดให้ผมมาทุกคนเอ้า อ่ะโอเคอ๋ออันนี้มันทำไมเป็น damage มันสลับกันทุกคนเห็นไหมอันนี้พอใส่ตรงนี้ขึ้นตรงหัวพอใส่อันนี้ขึ้นที่ตัวมัน bug นะครับมันสลับกันโอเค ลองดูต่อไปคืออ่าหัวนี้ฮะหัวนี้ หัวนี้ถึงเก้าแปดจุดเก้าเก้าโอเคนี่ไงทุกคนมันมีความต่างทุกคน เก้าแปดจุดเก้าเก้า ใช่ไหมเรามาดูหัวนี้ฮะลองดูหัวอ่าไททันที่เราเปิดได้เมื่อกี้ไททันนะครับ ชักก็งงแรกๆก็งงไปเถอะนะฮะมา เก้าเก้าจุดสองห้า สรุปคือหัวไททันถึกสุดนะครับคือก็คือเรียงเลยทุกคนไททันถึกสุดนะผมลองมาผมว่าน่าจะเป็น ไม่ใช่ดิ ถึกสุดน่าจะเป็นเซตอินุยาชะทุกคนที่เรายังไม่ได้อินุยาชะนะครับผมนี่ลองให้ดูเลยอินุยาชะ อินุยาชะเก้าเก้าจุดห้าสามโหโหดกว่าเยอะก็ตามนี้ทุกคนเรียงแล้วทุกผมในเกตให้เลยก็เนี่ย B A A บวก S S บวกแล้วก็ S นะครับผมเนี่ยคือเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่ S บวกนี่คือเซตแดงนะเซตแดงโหดสุดนะเซตพันแต่ผมงงตรงที่เขาเขียนนะสีม่วงห้าร้อยอะไรผมงงนี้ทุกคนงงนี้เว้ยเพราะสีเขียวทำไมมันแบบว่ากากสีเขียวสามร้อยเองมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนเขียวมันต้องโหดใช่ปะล่ะเออนะครับป่ะเปิดกล่องต่ออาจจะมีมึนเล็กน้อยทุกคนมาตอนนี้เราเข้าใจละ ไปต่อฮะ มาดูว่าเราจะได้อินุยชะครบเซตหรือเปล่านะแต่เราได้ไททันมาก็ถือว่าคุ้มนะผมว่านะครับ แต่ไอเซตแดงอินุยชะนี่ถึกกว่าไททันเยอะเลยนะเยอะมากใช่ไหมถึกกว่าเยอะมากทุกคนแล้วก็ เราเพิ่งได้ปืนมาเดี๋ยวทุกคนได้ปืนมาสองกระบอกยังไม่มีอย่างอื่นมาเลยนะครับมาดูกันว่าผมจะได้อย่างอื่นหรือเปล่านะครับ เปิดไปฮะเปิดไปฮะต้องมันจะเปิดช้าหน่อยนึงทุกคนนิดนึงนะครับเพราะว่ามันกดเปิดคีย์ขวาไม่ได้ต้อง ต้องเอาทีละอันนะครับ มาทุกคนเราได้ตัวไททันมาแล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้คือได้หัวมาหลายชิ้นมากแต่เราก็ได้ตัวมาแล้วครับตรงนี้ตัวไททันนะฮะโหเอาเรื่องว่ะไงล่ะไททันใส่ไททันทุกคนเอาเรื่องว่ะทุกคน มาไปต่อไปต่อไปต่อ เหลือยี่สิบกล่องสุดท้ายนะผมมาลุ้นกันว่าเราจะได้อินุยาชะเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้เราได้แค่ปืนมาแค่สองอันนะลูกซอง ส่วนไอ้หัวที่ผมลองใส่คือแอดมินเขาแอดมาให้ผมไว้นะครับ ไปฮะยี่สิบกล่อง เฮ้ยหัวไททันมาแล้วทุกคนเอาว่ะ S บวก S บวกมันมาว่ะทุกคน S S บวกเขามานะครับทุกคน S S บวกเขามา แต่ผมงงว่าทำไมมันมันเป็น A บวกแล้วมันไป S S บวกเลยวะ <laughs> มันไม่มี S บวกกันเหรออะไรเงี้ยข้ามขั้นนะครับ โอเคทุกคนมาลุ้นกันครับทุกคนลุ้นกันครับหนึ่งสองสาม โอเคก็สรุปคือได้ไททันมาหลายชิ้นทุกคนก็คือได้แบบว่าครบเซตอยู่โดยรวมๆแล้วน่าจะได้แบบว่าไททันครบสองเซตนะครับส่วนเซตอื่นเราไม่สนใจเพราะว่าไม่ค่อยโหดมากทุกคนก็ตามนี้นะครับก็บอกเลยว่าก็ มันก็โอเคถ้ามันขายเพราะมันมันมันความถึกมันโอเคอยู่นะเดี๋ยวผมให้ดูทุกคนอะเอาเป็นนี่ดีกว่า อินุยชะมาเทียบให้ดูอินุยชะนะครับ อ่ะ อินุยชะจะเป็นเซตนี้ ปืนก็แรงอย่างที่บอกไปคือ เจ็ดพันสองร้อย ทุกคนเนี่ยฮะ หัวตัวก็ ห้าสามห้าสาม คนลองมาลองมาลองมาใส่ดูแบบว่าเป็นเซต สองพัน ดู สองพัน มาดูความต่างของ สองพัน นะครับ สองพัน กับอินุยชะ สองพัน นี่ถึงหกสิบ ก็คือเยอะกว่านิดหน่อยทุกคน เก้าเก้าจุดศูนย์หก เอ้ย จุดหกศูนย์นะฮะ อันนี้ เก้าเก้าจุดห้าสาม ทุกคน ถ้าเรามาเซตพันล่ะ เซตพัน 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 เราจะเป็นอันไหนวะพัน พันพลุแตกเป็น อ้าว พันก็คืออินุยชะนี่หว่า เออ ผมกูเออเลยว่า โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ โอเคป่ะ เราเปิดร้อยกล่องเสร็จแล้ว เราขอทำการเข้าไปแจกของแล้วกันทุกคนมาดูว่าจะมีใครเป็นผู้โชคดีได้รับของหรือเปล่านะครับ ผมก็ลองลองขนไปแจกนะทุกคนแบบว่า จะให้คนที่แบบดูไม่มีของจริงอะไรเงี้ยดีกว่า เออแบบ แล้วก็ชิ้นหนึ่งจะให้คนไม่มีของ ชิ้นหนึ่งจะแบบว่ายังไงอะ จะสุ่มแจกไปนะครับ ตามนั้นนะฮะ แต่จะลองขนไปแจกทุกคน วันนี้คืออย่างที่บอกไปคือมันเน้นเปิดกล่องนะฮะ ตัวไททันนี่แม่งมัน ดุชิบหายเลยว่ะ แต่ตัวโหดสุดคืออินุยาชะใช่ไหม อินุยาชะ อันนี้มิเตอร์ทู ของเพียว ผมว่ามิเตอร์ทู มิเตอร์ทูมันเพียว เพียวว่ะทุกคน หลบได้จะหลบกระสุนดี มา ต่อไปนะทุกคน เราไปหาเซิร์ฟ PVP แจกของดีกว่า อุ้ย ทำไมมันกระจายเซิร์ฟดูดิ ผมบอกทุกคนเซิร์ฟนี้คนมาเล่นกันเยอะหนึ่ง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 เนี่ยทุกคน โอ้โห กระจายเต็มเลย ไหนๆก็มาแล้ว ไป safe zone หน่อยละกัน ไปแจกของเลโก้หน่อยครับทุกคน ใครอยู่ก็โชคดีไปนะครับ บอกเลยว่าใคร ใครอยู่ก็โชคดีไป มีแปดคน เดี๋ยวรอดูคนว่ามันแบบว่าอยู่ดีเห็นของ drop เนี่ย มันจะรู้สึกยังไงนะ เป็นของใหม่ด้วยทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราเป็นห้าสิบไปสักสองสามเซต แล้วก็ร้อยห้าสิบสักสองเซตดีกว่านะครับ มาจงไม่เห็นกูนะครับ จงไม่เห็นกู อันนี้คือร้อยห้าสิบนะ ผมเอาไปสองเซตนะ ร้อยห้าสิบไปสองเซต ร้อยห้าสิบเป็นปืนลูกซองนี้ใช่ไหม เอาไปลูกซองกับ snipe แล้วกันนะ สองอัน ส่วนไออีกอันหนึ่งคือ เอ่อ ห้าสิบนะ เอาไปสักหลายเซตหน่อยห้าสิบนะ เพราะว่าเราได้มาเยอะนะ ไปห้าเซตเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเต็มกระเป๋าเยอะกว่านี้ ปืน โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ปืนมันเท่ทุกคนบอกแล้วปืน ปืนห้าสิบมันเท่จังวะ เอาเรื่องจังวะ เออ สัญลักษณ์โลโก้โลโก้ที่เขียนเป็น diamond อย่างเท่เลยนะฮะ มา ขอจัดเซตแป๊บหนึ่ง คือ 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 โอเค มาแล้วทุกคน เราทำการพร้อมเรียบร้อยฮะ ขอทำการเปิดก๊อตก่อนมา เราจะมาทำการเริ่มแจกคนนี้ผู้เล่นใหม่ฮะ เอาไปเลยฮะหนึ่งเซตก่อนเพื่อน ไอ้น้อง ไอ้นม เฮ้ย มีคนมาด้วยคน มีคนมาด้วย ไม่เห็นผมเหรอ เห็นกูจริงไหมเนี่ย เอาไม่เห็นเหรอทุกคนมาลองลอง drop เซตดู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  อ่ะก็ เอางง ไอ้นี่งงเอาของใหม่เฮ้ยไม่เก็บอ่ะฮะนี่ของใหม่เฮ้ย โอ้โห แม่งมึนของใหม่ทุกคนดูดิแม่งมึนของใหม่ว่ะ เอ้ยหรือของที่ผม drop อาจจะไม่เห็นวะ เห็นดิ จะบอกว่ามึงไม่เห็นของแต่มึงเห็นกูอะ เอาดิ วัด เฮ้ยมันไม่เก็บของทุกคนโอ้โหแม่งโคตรเมินของเลยทุกคนดูครับน้องๆ สงสัยมันคิด ใครดูด ใคร ใครดูดสารภาพมาซะดีๆเฮ้ยมันหายไปไหนเฮ้ย เจ็ดแม่ บอกมีคนเหลี่ยมมีคนมีคนเหลี่ยมตอนนี้ เราเรามาดับทีนึงดับไปทีนึงทุกคนดับไปทีนึงเพื่อความไม่ไม่เชื่อตัวเองว่าเมื่อกี้ของมันรีใช่ไหมคือของมันรีไวใช่ไหมทุกคน ไอ้นี่งงไอ้นี่งงของ drop อีกแล้ว ไม่เห็นของที่ผม drop เปล่าทุกคน ไม่เห็นเหรอ เฮ้ยเอาดี เอ้ยมันเห็นของที่ผม drop อยู่เห็นอยู่ทุกคนเออแต่คนเมื่อกี้ไม่เก็บไม่รู้ค่าของของไอ้มึง นี่แม่งของใหม่แต่เติมนี้ของรีเลียวทุกคนเมื่อกี้มันรีนะเดียวรี นี่นี่เรามาปลดฝั่งนี้มั้งดีกว่าปลดฝั่งนี้มั้งดีกว่า มาปลดฝั่งนี้ปลดฝั่งนี้ปลดฝั่งนี้ทุกคนนี่ฮะ เอางงงงเอา drop ได้ไงเอาเฮ้ย มาให้ฝั่งนี้คนเริ่มแตกตื่นแล้วทุกคนเราจะไปร้อยห้าสิบเลยระเบิดระเบิด ระเบิดพลังของร้อยห้าสิบทุกคนเอาทีละชิ้นทีละชิ้นอ่ะเป็นเกาะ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  เอาเอาโอ้ยออกมาแยกกันดูทุกคนต่อไปเป็นหัวเป็นหัวเป็นหัว อ่าหัวหัวหัว เฮ้ยผมปิดเสียงไมค์ไปดีกว่าเออผมปิดเสียงไมค์ไปดีกว่าทุกคน ลืม ปืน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 ใส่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  อุ้ยอุ้ยใส่ใส่ใส่ อ่า drop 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 เก็บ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  แตกไปละเย็ดเก้ไม่แตก ต่อไปเป็นเซตห้าสิบของอันนี้ของไม่ค่อยโหดนะแต่ก็ดีกว่าไม่มีใช้อ่ะ <laughs> เฮ้ยไม่มาออนฝั่งนี้จะหมดแล้วทุกคน นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้บนนี้ไว้บนนี้บนนี้
ใช้พี่มาดิพี่
เหี้ยมึงเงียบกริบเลยว่ะมึงมึงตกใจวะ เห็นไหมนะของดับบนหัวไหมนะของของดับบนหัวเฮ้ยเห็นไหมนะเฮ้ย เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับจ่า อะไรครับเนี่ยฮัลโหล เฮ้ย ในเมื่อแบบว่าห้าสิบไม่พอล่อตาล่อตีนทุกคน เราจะทำการ drop เป็นร้อยห้าสิบแล้วกันทุกคนนี่ นี่มึงไม่เห็นร้อยสิบกู drop ร้อยห้าสิบอ่ะอ่ะอ่ะนี่นี่ยังมีบุคคลผู้เห็นค่านะครับขึ้นมาเอาห้าสิบไปก็ดวงดีไปผมได้ร้อยห้าสิบไปบอกแล้วคนเรามันจะดูหมิ่นของเอออย่ามึงดูดูหมิ่นค่าของของสิวะเออใช่ปะทุกคน มาแล้วก็เป็นเซตนักบัตรนักมวยสักสักเซต
พี่ยูมาพี่ยูมาพี่ยูมา
นี่ว่ะ พี่มา รู้เยอะเดี๋ยวกูทุบ
พี่ยูมาครับ พี่ยูมา
เดี๋ยวกูใส่เดี๋ยวกูใส่ไอ้นี่ไอ้นี่รู้เยอะทุกคนไอ้นี่มันรู้เยอะนะครับมา
พี่ยู เอ็ม เอส ซี อ่ะพี่ยูพี่ยู
เอ็ม เอส ซี รู้เยอะเฮ้ยเอ็ม
ผมดูคลิปพี่ยูแล้ว
เอส ซีทีละทอนหรือเปล่า พับจี ป่ะ พับจี หรือเปล่าไอเด็กคนนี้มันรู้เยอะทุกคนมา
พี่ยูครับพี่ยู
อีกสักเซตหนึ่งแล้วกันพี่ยูครับพี่ยู
พี่ยิวพี่ยิว
เนี่ยบนของบนเนี่ยเห็นของไหมบนเนี่ยเห็นไหมของบนเนี่ยเห็นไหม
ใช่ผมดูคลิปเขามาแล้ว
ใช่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  ผมเอฟซีไม่ได้
ดูคลิปมาแล้ว
พี่ยิวครับพี่ยิวคนไหนวะ
โอ้โห
M M S C อ่ะ M S C อ่ะ
เอ็ม เอส ซี อ่ะ เอ็ม เอสซีอ่ะอ่ะอ่ะดับดับอ่ะดับ
พี่ยิวครับ
เขาไม่ดูคลิปเขาหรอก
นี่นี่นี่ <laughs> เอาเลยมีคนไปเก็บของทุกคนตอนนี้ยังไงนะครับอ่ะกูดูของมาแจกเลยเอาไปไงไงเหลี่ยมปะล่ะนี่ทุกคนดูดูจะมีคนแตกตื่น
พี่ยิวพี่ยิวอยู่ไหนครับพี่ยิว
เฮีย
พี่ยิวแจกของพี่ยิวแจกของ
เดี๋ยวเรา พี่แจกของพี่แจกของมาเดี๋ยวเอาอีกเซตนึงแล้วกันทุกคนแบบว่าไททันนี่มันจะแพงเกินไปที่บอกเอาร้อยห้าสิบเซตนึงแล้วกันทุกคนร้อยห้าสิบนะอีกเซตหนึ่งนี่เหมือนผมเหมือนผมเติมร้อยห้าสิบไปเนี่ยทุกคนมาอีกสักเซตหนึ่งแล้วกันนะครับร้อยห้าสิบทุกคนรอบนี้ร้อยห้าสิบทุกคนดูดูดูดับเป็นหัวกันเอาหัวหัว
พี่ยิวไม่ไหนแล้ววะ
พี่ยิวเขาใช้ล่องหนครับเขาใช้ล่องหนนั่นน่ะเขาแจกของเห็น
ถ้าเขาแจกของเห็นว่าไอเด็กคนนี้มันรู้เยอะทุกคน
แจกอะไรวะ
แจกแจกตัวร้อยห้าสิบอ่ะ
ดับปืนดับปืนดับปืน
เฮ้ยเชี่ยอะไรมันหายตัววะเมื่อกี้นะกูหลอน
เฮ้ยผมผมแกล้งมันทุกคนทุกคนดูดูผมแกล้งมันทุกคนแกล้งมันนะแกล้งมันดีกว่า
เฮ้ยพี่ยิวพี่ยิว
พี่ยิวนี่ไงพี่ยิวพี่ยิวพี่ยิวครับ
พี่ยิวสวัสดีครับ
ยูเอ้า
พี่ยิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จะไปน้อง
พี่ยิวผมมาเล่นใหม่อ่ะ
เหมือนกัน
ผมติดตามพี่ตั้งนานเฮ้ยเนี่ยพี่ยิวไม่เอาไม่เอาอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรอยากเห็นตัวเองว่ะผมเห็นตัวเองมาเวลามามันจะยังไงทุกคน
พี่ยิวขอของนะครับ
โอ้ผมติดตามพี่ตั้งนานพี่เล่นโหด
โอ้โหปากอันนี้คือปากตอแหลนะบอกเล่นโหดเนี่ยปากตอแหลนะทุกคนใครบอกผมเล่นโหดนี่คือปากตอแหลนะทุกคนนะครับบอกเลยว่าแค่ปากคนเล่นโหดที่ปากตอแหลนะ
พี่ยิวแจกของอ่ะพี่ยิว
พี่ยิวครับเจ้าของครับ
กูแจกไปจะหมดเลยเฮ้ยเราแจกร้อยห้าสิบเซตนี้ดีกว่าลงร้อยห้าสิบเซตนี้อ่ะไหนก็หมดละคือเหมือนนี่นี่เหมือนผมเติมร้อยห้าสิบมาแจกน้องๆเลยนะครับเนี่ยเออก็แอดมินจะด่าผมหรือไม่รู้ทุกคนนะก็บอกเลยว่าร้อยห้าสิบสี่เซตวันนี้นะฮะใครได้ไปก็
พี่ยิวแจกของหน่อย
ไอ้กล่องเหี้ยไม่มีตังค์เติมไม่สัส
มามาเอาไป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 
พี่ยิวแจกของหน่อย
เฮ้ยพี่ยิว
อ่าแล้วตอนนี้ต้องแล้วก็มาตรงนี้
ไม่เอาพี่ยิวเฉย
เฮ้ยผมไม่ได้เลย
อะไรวะ
อะไรวะ
หลอนวะทำไม
พวกขอทานนะเปล่า
อ่าทุกคนเซตสุดท้ายทุกคนนะโอเคก็
โอ้พี่
สำหรับวันนี้นะครับทุกคนผมคงขอจากไปที่นะครับทุกคน
ได้เลยอ่ะ
ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์นะคนอย่าดูต่อไปก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับทุกคนโอเคไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมเซิร์ฟนี้เซนจัดซีก็ลิงก์กลุ่มใต้คลิปผมถ้าผมมาเมื่อไหร่บอกเลยว่าแจกของแน่นอนทุกคนไปละเจอกันคลิปหน้าผมขอบคุณที่
ผมไม่ได้เลย
พี่ยิว
ดูจนจบนะครับบ๊ายบาย
ครับ
พี่ยิว